อยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ส่วนไหนของซูริกก็ไม่รู้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ให้ เรากำลังจะไปโปรตุเกสกันนะคะ โปรตุเกสอีกแล้วนะ แต่ว่าเราจะไป transit ที่สวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจากกรุงเทพไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย 12 ชั่วโมง แล้วก็ไป transit ที่สวิตเซอร์แลนด์อีก 14 ชั่วโมง ยาวนานมาก ซึ่งจากไทยไปโปรตุเกสทริปเนี้ยน่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 29 ชั่วโมงเนาะ ก็จริงๆแล้ว pairing ที่จะไปโปรตุเกสเนี่ยมันมีอยู่ 2 pairing ที่ดูโอเคเนาะที่แบบว่า transit ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ 12 ชั่วโมงกับ 14 ชั่วโมง เราก็เลยเลือก transit 14 ชั่วโมงไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากมีเวลาอยู่สวิตเซอร์แลนด์สักคืนหนึ่งอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ออกไปนอนสวิตเซอร์แลนด์คืนหนึ่งนะคะ ตื่นเต้น <laughs> คือ flight เราจะออกตอน บ่ายโมง 20นะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกตอนเที่ยง 20ใช้เวลาบิน 12 ชั่วโมง ก็ไปถึงโน่นก็ประมาณเวลาสักตีหนึ่งของเมืองไทยอะไรอย่างงี้ อยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะทุกคน อยู่ซูริกนะคะ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม อากาศ 12 องศาเบาๆ คือหนาวตั้งแต่ก่อนเครื่องลงแล้วอะ ตอนนี้ก็อากาศดี ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป ในเมืองซูริกนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นรถไฟหรือมันเป็น tram นึกออกปะ คือสัญลักษณ์อะมันเหมือนกันแบบคล้ายๆกันแต่มันคนละสีแค่นั้นเอง ก็เลยงงๆ แต่ตอนนี้เดินไป train ก่อนนะ ฉันก็งงอยู่ ตม.แอบถามเยอะค่ะ แต่ด้วยความแบบว่าเป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียวแล้วก็ไปยืนต่อคิวคนสุดท้ายเขาก็เหมือนแบบชวนคุยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ผ่านมาได้โอเคไม่มีปัญหา อ่ะ เราจะไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ฉันงงมากแม่ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ประมาณ 18 ยูโร 600 กว่าบาท เกือบ 700 ค่ะเธอ นี่ ยังไม่ใช่ น่าจะยังไม่ใช่คันนี้ คือเราจะไปสถานีอันนึง แล้วก็ตอนที่เรากดเลือกผ่านตู้อ่ะ มันบอกว่ามัน not available คือเลือกไม่ได้ เราก็เลยกดเลือกสถานีก่อนหน้านั้นหนึ่งอัน แล้วมันก็ได้เฉยเลย แล้วเราก็เลยอ่ะโอเคตามนั้น 600 กว่าบาท อะไรอะไรก็แพงนะเมืองเนี้ย <chuckles> เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ส่วนไหนของซูริกก็ไม่รู้นะคะ จะบอกว่าขึ้นรถผิดฝั่ง คือเราอ่ะต้องขึ้นสาย8อ่ะ คือเมื่อกี้ซื้อตั๋วกว่าจะเสร็จเนาะ ก็รถสาย8มาพอดีเราก็เลยโดดขึ้นเลย แล้วก็มาดูอีกที อ้าว ผิดฝั่งก็คือมันไปอีกทางหนึ่งอีก direction หนึ่ง ตอนนี้ก็เลยมาลงกลางทางซึ่งแบบเงียบมาก เงียบมาก <chuckles> ก็เดี๋ยวรอรถมา น่าจะโอเคนะ เงียบมากเลย คือตอนนี้มัน 3 ทุ่มแล้วอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี tram มาอีกไหมอะ <clears throat> เน็ตก็ไม่มี ฉันจะเรียก Uber เรียกอะไรคือไม่ได้เลย แล้วคือเดินไกลมาก ถ้าต้องเดินจริงๆนะคะ แต่ก็ยังดีว่าแบบตรงนี้มันมีร้านอาหาร แล้วก็มีคนยืนคุยกันอยู่ เออ ฉันจะถึงที่พักกี่โมงวันนี้ tram มาแล้วแก นึกว่าจะไม่ได้ไปซะแล้ว เรากำลังเดินไปที่พักนะคะ ใกล้ถึงละ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบร้านอาหารหรูๆ กดอะไรอ่ะ Ring the bell here hostel.
Please push the door. Come on.
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆ6 โมงเช้านะคะ เราอยู่กันที่โฮสเทลเนาะ อันนี้เป็นห้องครัว ก็หวังว่าเสียงเลเวลนี้จะไม่ดังรบกวนคนอื่นนะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครตื่นเลย ตอนนี้แบบจะ6 โมงแล้วอีกไม่กี่นาทีอะท้องฟ้ายังมืดมาก จนฉันแบบ ดูดีมืดนะ จนแบบว่าจะออกไปดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอให้มันสว่างอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นข้างนอกเนาะ เราหลับหลับตื่นตื่นนอนตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่ง ตื่นมาครั้งแรกตอนตี 2 ครึ่ง หลังจากนั้นก็ตื่นทุกชั่วโมงเลยจ้ะ ก็เลยรู้สึกว่า ลุกดีกว่า ก็เดี๋ยวจะหาอะไรกิน เพราะว่าเมื่อวานเหมือนไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วก็เดี๋ยวโทรหาที่บ้านด้วย 7 โมงแล้วค่ะ รัวระฆังกันรัวๆมาก นี่ ตรงนั้นน่าจะเป็นโบสถ์อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าโบสถ์อะไร ไม่รู้ว่าเซนต์ปีเตอร์หรือเปล่า แล้วก็ตรงโน้นมีโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่ง ไกลๆ ก็ เดี๋ยวเราว่าเราจะเดินลัดเลาะริมแม่น้ำตรงนี้ไปนะคะ กำลังคิดอยู่เลยว่าจะเดินฝั่งนี้หรือเดินฝั่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป Switzerland Lake จะเป็นจุดเริ่มต้นของ Switzerland Lake เท่านั้น เพราะว่า Switzerland Lake มันใหญ่มาก เมืองสวยมาก อากาศดีมากเธอประมาณ 10 กว่าองศา กี่องศาวะเนี่ย แต่คือไม่หนาวนะ นี่คือไม่หนาวนะ แต่คือใส่เสื้อ2ชั้น 10 องศาค่ะตอนนี้นะคะ ก็คือใส่แจ็คเก็ตที่มี hoodie อยู่1อัน เรียกว่าอะไรวะ hoodie ใช่ไหม แล้วก็ใส่เสื้อ โค้ทคลุมทับนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยเธอ มันไกลไป ฝั่งนี้แล้วกัน อุ้ยมีโบสถ์อันนี้อีกหนึ่งอัน อันเนี้ยน่าจะเซนต์ปีเตอร์ อุ้ย โบสถ์อันนี้ อยู่ตรงนี้เลยใหญ่มาก อ่ะ เดินไปถ่ายรูปไปนะคะ มามุมนี้บ้าง สวยมากเลยแก มีคนว่ายน้ำในแม่น้ำด้วยจ้า 10 องศา เห็นปะ อยู่ตรงนี้ จึ๊ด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  อุ๊ยน้องหลับอ่ะ โอเค เรามาถึงจุดเริ่มต้นของ Swiss Lake ที่ แสนกว้างใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เป็นจุดแบบอยู่เหนือสุดเลยแล้วแต่ว่า Swiss Lake เนี่ยมันจะทอดยาวลงไปอีกเนาะ มันยาวมากเลยนะถ้าดูตามแผนที่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นริมชายฝั่งนะคะ เหมือนตรงนู้นเหมือนเขามีก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เสียดาย อ่ะไปกันเถอะ ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วอ่ะ มันเดินแป๊บเดียวคือแบบไปหลายที่ละ ก็ว่าฟ้ามืดแต่เช้าเลย ก็ตอนนี้เหมือนฝนปรอยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราว่าเราอาจจะต้องกลับไปนอนพักหรืออะไรอย่างงี้ มีร่มมาด้วยแต่ร่มเนี่ยเช็คอินโหลดกระเป๋าไปแล้วนะจ๊ะ อ๋อบรรยากาศ เมื่อกี้ก็ว่าไม่หนาวนะ <laughs> แต่ว่าฝนตกจ้าฝนตกแล้วเปียกแล้วเนี่ย เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องไปหาแบบร้านกาแฟนั่งซะหน่อย คือมาโซนเนี้ยตอนแรกนึกว่าจะมีร้านกาแฟเยอะ แต่เหมือนเขายังไม่เปิดกัน คือเราอยากนั่งแบบ Open Air อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวน่าจะต้องลองข้ามฝั่งไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนช้อปปิ้งร้านรวงต่างๆเยอะมาก แล้วก็ถนนก็จะเป็นเนินแบบนี้ เรากำลังมองหา ร้านคาเฟ่ที่เปิดตอนเช้าๆ โดยไม่ใช้ Google Map <laughs> มันควรจะมีดิ มันจะไม่มีเลยเหรอ มันเงียบมากเลย อยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ ภารกิจตามหาคาเฟ่ตอนเช้าของเราหายากมากคือเราเดินไปไกลมากจนถึงตอนนี้มาอยู่ตรงลานกว้างที่หนึ่ง ซึ่งมีร้านคาเฟ่เปิดอยู่หนึ่ง เล็กๆตรงโน้นสองตรงนี้ แล้วก็สามอยู่ตรงโน้นอีกร้านหนึ่ง แต่ว่าฝั่งโน้นอ่ะมันมีเครนก่อสร้างอยู่อ่ะเราว่าเดี๋ยวเราจะนั่งอยู่แถวนี้แหละ โอ้ดีใจน้ำมูกไหลแล้วเนี่ยฝนตก ได้มาแล้วนะคะมาเคียโตลาเต้ <laughs> ร้านน่ารักมากข้างในแบบ ดู cozy มากเลยนะข้างนอกก็น่ารักนี่ มีขนต่างๆมีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ มีหมอน ฝนตกแหละเรานั่งตรงนี้สักพัก เราขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง <laughs> หายใจลำบากจังเลยค่ะใส่เสื้อหลายชั้น <laughs> แต่อากาศแบบไม่ได้หนาวมากนะคือใส่แค่นี้ก็อยู่ได้สบายๆดีเหมือนกัน นี่ก็เดินแบบวนรอบแม่น้ำแล้วนะเดี๋ยวเดินข้ามตรงนี้ไปก็คือจะถึงโรงแรมแหละ ก็สังเกตได้ว่าเมืองเนี้ยน่าจะเป็นสวรรค์ของนักปั่นจักรยานนะ แบบว่ามีเลนปั่นจักรยานแยกพิเศษต่างหากก็คืออย่างตรงถนนตรงเนี้ยค่ะเลนขวาสุดอะจะเป็นเลนของรถบัสเลนตรงกลางเป็นเลนของจักรยานแล้วก็อีกเลนหนึ่งเป็นเลนของรถยนต์แล้วก็ เขาก็ออกแบบการจราจรที่โอเคเลยก็คือเขาหยุดกันเยอะมากคือแยกไฟแดงเยอะมากอารมณ์แบบว่าเขาวางผังเมืองมาดีอะ ที่ประหลาดใจอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างตรงเนี้ยเรามานั่งตรงเก้าอี้ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันจะมีเจ้านก คือตรงเนี้ยมันก็จะมีนกแบบบินไปบินมาหลายตัวเลยนะ ซีกอลมั้งน่าจะใช่ที่ประหลาดใจก็คือเก้าอี้ตรงเนี้ยสะอาดมากแก <laughs> ไม่มีขี้นกเลยแม้แต่บนถนนก็ไม่มีขี้นกคือแบบ ทำได้ไงวะ เรากำลังรอขึ้นเครื่องจะไปโปรตุเกสกันแล้วนะคะ โอ้ย ความทรมานของทริปนี้นะคะ มีอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยคือปวดหลังเพราะว่ากระเป๋า backpack เราหนักมาก อย่างที่สองคือ เมื่อคืนที่อาบน้ำอะ ไม่มีน้ำอุ่น ตอนประมาณ4 ทุ่มกว่า คือเราไม่รู้ว่าแบบ เขาปิดน้ำอุ่นตอนกลางคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราอาบตอน4 ทุ่มกว่าแล้วคือแบบ ตอนเปิดน้ำแรกๆอะมันก็แบบเย็นๆเหมือนน้ำอุณหภูมิปกติ พอเปิดไปสักพักคือหมุนไปร้อนสุดเลยนะ เปิดไปสักพักเท่านั้นแหละคือเย็นเฉียบเย็นแบบเหมือนเป็นน้ำแข็งอะ เออ แต่ก็อาบ <chuckles> แต่ก็ต้องอาบ ความทรมานอย่างที่3ไม่ใช่ทรมานอะเราแค่รู้สึกแบบแปลกๆตรงที่ว่าเฮ้ยเราก็ว่าเราก็เดินเร็วอยู่นะ แต่ว่า เวลาเดินๆอยู่อย่างเงี้ยมันชอบมีคนแซงเว้ยชอบมีคนเดินแซงเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าเขาขายาวกันเขาขายาวแล้วเขาก็เดินแบบสับๆๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทุกคนเดินแซงเราไปหมดเลยจนเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเดินช้าขนาดนั้นเลยเหรอแต่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาสูงกว่าเรา ถึงลิสบอนแล้วค่ะทุกคน29 ชั่วโมงของดิฉันมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอกระเป๋าอยู่กระเป๋ายังไม่มา จะเป็นขั้นตอนที่หนักหน่วงอีกหนึ่งขั้นตอนเนาะก็คือเดี๋ยวต้องเรียก Uber ไปที่ที่พักนะคะ เรายอมเรียก Uber นะเพราะว่ากระเป๋าเราเยอะมาก เดี๋ยวสมัคร Uber ใหม่ก่อน คือเขาบอกว่า Uber ที่เนี่ยราคาถูกเราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันอะไรอย่างงี้ก็ถูกจริงนะแก เนี่ย6-8 ยูโรเท่านั้นแก คือถ้าเทียบกับแบบ ที่สวิตอะ <chuckles> 18 ยูโรนะคะสวิตเซอร์แลนด์ที่นี่6-8 ยูโรเท่านั้น ส่วน Uber ก็ประมาณ9 ยูโร ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน เป็นการเดินทางที่เหนื่อยใช่ย่อย คือด้วยเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เหนื่อยเลยนะ คือรู้สึกว่ามัน smooth มันดีมากๆ แต่สิ่งที่เหนื่อยคือของเยอะกระเป๋าหนัก <laughs> แล้วแบบทำให้มันแบบดูเหนื่อยไปเสียหมดอะ แต่ว่าทุกอย่าง smooth ดีนะ เราโอเคมาก เรา happy สำหรับการมาโปรตุเกสครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าทับทิมมาที่ลิสบอนเนาะ ทับทิมไม่มีเพื่อนหรือไม่มีคนรู้จักอยู่ลิสบอนนะคะ คือก่อนหน้านี้มา คือมีคนรู้จักอยู่ที่ปอร์โตเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การมาครั้งนี้ก็เหมือนมาเป็นแบบเริ่มชีวิตใหม่ มาแบบมา explore มาอยู่ ก็คืออยากมาสัมผัสชีวิตคนที่แบบเป็น digital nomad เขาใช้ชีวิตกันยังไงที่ลิสบอนที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะว่าชีวิตทับทิมที่โปรตุเกสจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ายังไม่รู้จะทำอะไร ยังไม่มี plan อื่นๆใดๆเนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย